สวัสดีค่ะ มาพบกับพัดเพชรยนต์เช่นเดิมนะคะ วันนี้พัดจะพามารีวิวรถกระบะ 4 ประตูนะคะ Isuzu D-Max Hi-lander นะคะ 4 ประตู 2.5 ตัว Z นะคะ ลูกค้าคะค่ะ เป็นรถนะคะ ปี 2012 ค่ะ เกียร์แมนนวลนะคะ คันนี้เลยนะคะ ค่ะ สีบรอนซ์เงินนะคะ เลขไมล์ที่ใช้ไปแล้วอยู่ที่ 276,000 กิโลเมตรโดยประมาณค่ะ ราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้อยู่ที่ 425,000 บาทค่ะลูกค้าค่ะ ค่ะ เป็นป้ายทะเบียนคอระฆังมะมะ 6117 กรุงเทพมหานครคันนี้เลยนะคะ ค่ะ คันนี้จะมีกุญแจสำรองให้ด้วยนะคะ ลูกค้าคะค่ะเดี๋ยวพัดพาเดินชมรอบคันเนาะว่าคันนี้สวยงามแค่ไหนให้ออปชันอะไรมาบ้างมาดูกันเลยค่ะ เริ่มด้วยในส่วนของกระจังหน้าตัวรถนะคะ จะมีสัญลักษณ์นะคะ Isuzu สีแดงแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับช่องระบายความร้อนนะคะ ลูกค้าคะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะค่ะ แล้วก็โคมไฟของเขาเป็นโคมไฟเดิมๆจากโรงงานนะคะ ลูกค้าคะค่ะนี่เลยนะคะ ไม่มีในส่วนของรอยแตกใดๆไม่มีคราบเหลืองเนาะ ค่ะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะเหลี่ยมสันตัวรถยังคงชัดเจนนะคะ ลูกค้าคะรถยนต์ของเรานะคะ รับประกันในส่วนของโครงสร้างนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนค่ะ ลูกค้าคะค่ะ ไม่มีตัดแต่งโครงสร้างไม่มีกอไม้แน่นอนค่ะ ลูกค้าค่ะ แล้วก็ล้อของเขานะคะ เป็นล้อแม็ก 20 นิ้วนะคะ ลูกค้าคะค่ะ ขนาดยางจะเป็น 265/50 R20 นะคะ ลูกค้าคะนี่เลยนะคะ ค่ะ ปียางของเขานะคะจะเป็นปียาง 22เป็นปียาง 2021 นะคะ สัปดาห์ที่ 11 นั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะค่ะ เป็นสัญลักษณ์นะคะ Hi-lander นะคะ ยกสูงนั่นเองค่ะลูกค้าคะกระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ ลูกค้าคะนี่เลยนะคะ ค่ะ ค่ะรถน่าใช้อีกคันหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็เบ้ามือจับของเขานะคะ เป็นสีโครเมียมเนาะเป็นชุดแต่งของ D-Max ของเขานะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ไม่มีรอยลักยิ้มแก้มบุ๋มใดๆเลยนะคะ ลูกค้าคะค่ะแล้วคันนี้ก็จะมีบันไดด้านข้างมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ด้านท้ายตัวรถของเขานะคะ จะมีสัญลักษณ์นะคะ Isuzu D-Max นะคะ ค่ะตัว Z นะคะ เครื่อง DDI นะคะ ลูกค้าค่ะนี่เลยนะคะ มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ ค่ะ มีในส่วนของกันชนด้านท้ายมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของโคมไฟด้านท้ายตัวรถของเขาเดิมๆจากโรงงานไม่มีรอยแตกใดๆเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของแม็กไลเนอร์ของเขานะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าคะมีรอยการใช้งานค่ะ ลูกค้าคะค่ะ แต่ว่าสภาพยังโอเคนะคะ ค่ะ ด้านท้ายฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีรอยลักยิ้มแก้มบุ๋มใดๆเลยนะคะ ค่ะ มาต่อด้วยในส่วนของผู้โดยสารด้านหน้าเนาะค่ะจะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำแดงตัดกันแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าคะค่ะ ด้านข้างตัวรถของเขานะคะ จะเป็นในส่วนของค่ะปรับ ด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ลูกค้าคะควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าเนาะค่ะ แล้วก็ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์ของเจ้าคันนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ แต่พัดสตาร์ทรถให้ดูนะคะ นี่เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องเล่นวิทยุของเขานะคะ ลูกค้าคะ ค่ะจะเป็น DVD นะคะ มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะค่ะ แล้วก็ในส่วนของ ค่ะในส่วนของแอร์ของเขานะคะ จะเป็นแอร์ปรับ manual นั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะกุญแจของเขานะคะ เกียร์ของเขาเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ manual นั่นเองค่ะค่ะคอนโซลด้านหน้าจะมีช่องเก็บเอกสารให้2ช่องนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของค่ะถุงลมนิรภัยมาให้นะคะ คู่หน้านะคะ แล้วก็ที่บังแดดของเขานะคะ ยังคงสมบูรณ์นะคะทั้งสองฝั่งเลย ตอนนี้จะเป็นที่เก็บแว่นกันแดดแว่นสายตานะคะ ไฟส่องสว่างนะคะ ตอนนี้ใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าค่ะนี่เลยนะคะ เก้าอี้ของเขานะคะ เบาะของเขานะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยย่นใดๆเลยนะคะ ยังเต่งตึงอยู่เลยนะคะ สภาพโอเคมากๆเลยนะคะคันนี้น่าใช้อีกคันเลยนะคะค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจติดต่อหาน้องพัดเพชรยนต์ที่เบอร์ 095-914-3563 ค่ะสำหรับท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถออกรถกับเราไม่สะดวกเดินทางมาจัดไฟแนนซ์เราก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะคะค่ะรวมไปถึงสไลด์รถไปส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะค่ะอาชีพอะไรก็ออกรถได้นะคะ ติดต่อมาสอบถามเงื่อนไขนะคะโปรโมชั่นต่างๆนะคะ เอกสารการออกรถเนาะติดต่อหาน้องพัดเพชรยนต์ได้เลยนะคะค่ะ ถ้าหากว่าช้าหมดแล้วนะคะ มีคันนี้เข้ามานะคะค่ะช้าหมดอดสิทธิ์เป็นเจ้าของรถที่น่าใช้คันนี้เลยนะคะน็อตต่างๆของเขาเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับใดๆเลย แล้วก็เพจต่างๆของเขายังคงชัดเจนนะคะ ลูกค้าคะนี่เลยนะคะค่ะรอยเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานนะคะ ลูกค้าคะ มาต่อด้วยในส่วนของผู้โดยสารแถวหลังกันนะคะผู้โดยสารแถวหลังนะคะค่ะของเขาก็จะเป็นแต่งมาในส่วนของติดลำโพงมาเนาะนี่เลยท่านใดนะคะ ที่รักในส่วนของเครื่องเสียงเนาะคันนี้เลยนะคะ ตอบโจทย์คุณลูกค้าเลยนะคะ ไม่ต้องไปติดตั้งเองเนาะแล้วก็มีที่เก็บเอกสารให้ทั้งสองฝั่งเลยเพดานด้านบนนะคะ สะอาดไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลย ไม่มีรอยเปื้อนรอยเจิมนะคะ ลูกค้าคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถคันนี้ค่ะถูกใจท่านใดเป็นพิเศษนะคะ ติดต่อหาน้องพัดเลยนะคะค่ะ สนใจก็รีบจับจองเป็นเจ้าของรถคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าคะโอนจองมาได้เลยเนาะค่ะ ยังไงพัดก็ขอฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ค่ะรถ Isuzu D-Max Hi-lander นะคะ4ประตู 2.5 ตัว Z นะคะ ค่ะปี 2012 เป็นเกียร์แมนนวลสีบรอนซ์เงิน เลขไมล์ที่ใช้ไปแล้วอยู่ที่ 276,000 กิโลเมตรโดยประมาณค่ะ ราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้อยู่ที่ 425,000 บาทค่ะลูกค้าค่ะ มีกุญแจสำรองให้ด้วยนะคะ ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคุณลูกค้าอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปว่าพัชจะพาไปรีวิวรถคันไหนให้กับคุณลูกค้าได้รับชมรับฟังกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ